เซียนหมีชี้ทีเด็ดประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งค่าแจ้งเตือน ช่องทาง YouTube Channel เซียนหมีทุบโต๊ะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลดีๆมาฝากกัน สอง คู่ด้วยกันนะครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลในศึกโกปาเดเลรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ คู่แรกเลอัลโซเซดัดนะครับพบกับเลอัลเบติสครับ คู่ที่สองแอตแลนติกบิลเบาเจอกับเลอัลมาดริดนะครับ ไปกันที่คู่แรกก่อนนะครับ เลอัลโซเซดัดครับ จะเปิดบ้านเลอาเล่อารีนานะครับต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเลอัลเบติสนะครับ คู่นี้นะครับราคาเอเชียนแฮนดิแคปนะครับเปิดออกมานะครับผม เลอัลโซเซดัดนะครับต่อปอปอนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมานิดนึงฮะขยับเป็นครึ่งลูกครับผม เราไปดูกันที่สถิตินะครับสถิติที่พบกันของทั้งคู่นะครับในหกเกมล่าสุดนะครับ คู่นี้ถือว่าสูสีนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับดูตรงนี้นะครับ เลอัลโซเซดัดชนะสองนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับ สูสีกันมากพอสมควรเลยนะฮะ ทีนี้เนี่ยมาดูผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมในทุกรายการนะครับ ฝั่งของเลอัลโซเซดัดเจ้าบ้านนะครับชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งครับ ส่วนเลอัลเบติสนะครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับเห็นไหมฮะสูสีกันมากทีเดียวนะครับ ไปดูกันที่แนวโน้มครับตรงนี้ฮะฝรั่งเขาจะติดเทรนด์เอาไว้ให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาติดเทรนด์อะไรกันเอาไว้บ้างนะครับ เริ่มกันที่อันแรกนะฮะ ในรายการนี้นะครับเลอัลโซเซดัดนะครับไม่พบกับความพ่ายแพ้มาเจ็ดนัดแล้วนะฮะ อันที่สองครับ ห้านัดหลังสุดนะครับชนะทุกนัดนะครับผม ห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะทุกนัดนะฮะ มาดูอันที่สามครับเลอัลโซเซดัดเนี่ยยิงอย่างน้อยสองประตูนะครับในสี่เกมหลังสุดของศึกโคปาเดเลนะครับ อันสุดท้ายครับค่าเฉลี่ยการยิงประตูของเลอัลโซเซดัดเนี่ยคือสองประตูนะครับสำหรับนัดเหย้านะฮะ ก็คือถ้าเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ย เลอัลโซเซดัดเนี่ยจะยิงสองประตูนะครับผม สถิติดีพอสมควรนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันทางฝั่งของเลอัลเบติสนะครับ อันแรกนะฮะเลอัลเบติสไม่แพ้ในเกมลีกมาแล้วเก้าเกมนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหสถิตินี่ขิงกันไปขิงกันมาเลยนะครับ อันที่สองครับ ในโกปาเดเลนะครับเก้านัดติดต่อกันนะครับสำหรับเลอัลเบติสที่พวกเขาทำประตูได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะฮะจากข้อแรกเนี่ยนะครับที่เขาไม่แพ้มาเก้าเกมนะครับ ข้อสองเนี่ยเก้าเกมนั้นเนี่ยพวกเขายิงได้นัดละหนึ่งประตูเป็นอย่างต่ำนะครับ มาดูที่ข้อสามครับ เรอัลเบติสครับยิงได้อย่างน้อยสองประตูจากหกเกมเยือนหลังในโกปาเดเลนะครับ เฉพาะในศึกโกปาเดเลเนี่ยหกเกมหลังเขายิงนัดละสองประตูเลยนะครับ สถิติดีกันทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้น่าจะสูสีกันพอสมควรทีเดียวนะครับ ไปดูกันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยเดี๋ยวผมจะ สรุปให้ฟังนะครับ เริ่มกันที่เรอัลโซเซียดาดก่อน เรอัลโซเซียดาดมีปัญหาผู้เล่นที่ลงไม่ได้เนี่ยมีแค่นาโชมอนเรอัลนะครับในแผนกเกมรับนะครับ แล้วก็ การลอฟเฟนันเดสแล้วก็อันเดบาเลเนเซียเนี่ยสองกองกลางเนี่ยก็ยังเจ็บอยู่เพราะฉะนั้นมีสามคนนะครับที่ได้รับปัญหาบาดเจ็บนะครับ พวกเขามาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม นะครับ จะใช้อเล็กซ์โรมิโลนะครับเฝ้าเสานะครับแดนกลางมีตัวเก๋าอย่างดาบิดซินบานะครับเป็นห้องเครื่องที่พร้อมสร้างสรรค์เกมนะครับ กองหน้าใช้อเล็กซานเดอร์อีซักนะครับที่ได้พักในนัดล่าสุดนะครับนัดนี้เนี่ยเขาน่าจะได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางฝั่งของเรอัลเบติสนะครับ เรอัลเบติสนี่น่าจะได้มาร์คบาตรานะครับแนวรับตัวเก่ากลับมาแล้วนะครับหลังจากเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยเขามีชื่อสำรองแล้วนะครับ ส่วนกองหลังคนอื่นเนี่ยมาตินมอนโตย่าแล้วก็พวกห้องเครื่องอย่าง คัวกินอย่างปอลอาคูโอคูนะครับยังไม่มีชื่อนะครับเพราะว่า ได้รับบาดเจ็บนะครับเหมือนเดิมนะฮะในขณะที่คลาวดิโอบราโว ผู้รักษาประตูเนี่ยก็ยังติดภารกิจรับใช้ทีมชาติอยู่นะครับเช่นเดียวกับเกมันเปเซล่านะครับเซนเตอร์แบ็กชาวอาร์เจนตินานะครับกลับไปรับใช้ชาตินะครับผมทัศนะของเซียนหมีนะครับ ศึกโกปาเดเลนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยเกมนี้คิดว่าน่าจะหวดกันไฟแลบแน่นอนนะครับเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ไม่ธรรมดานะครับ ฤดูกาลนี้แจ่มด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ แล้วโซซิดาดเองเนี่ยเก่งในบ้านแต่เบติสเนี่ยก็ยกระดับเกมเยือนขึ้นมานะครับพวกเขาแพ้แค่สองนัดนะครับจากแปดเกมหลังทุกรายการนะครับ มองจากสถิติเนี่ยผลงานในบ้านช่วงหลังแล้วโซซิดัดเนี่ย มีหลุดเสมอกับแพ้สองเกมจากสี่เกมนะครับที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยบอลถ้วยนะครับบอลถ้วยแบบนี้ออกได้สามหน้าครับ มองแล้วโอกาส เกมยาวมีสูงนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เลือกทีมชนะเนี่ย ผมยังชอบเบติสอยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องยังแรงทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนนะครับ เพราะฉะนั้นเซียนหมีชี้ทีเด็ดนะครับ คู่นี้ลองเรอัลเบติสนะครับ มากันที่คู่ที่สองครับแอตแลนติกบิลเบาครับ เจอกับเรอัลมาดริดนะครับ เตะกันที่ซานมาเมสครับ บ้านของแอตแลนติกบิลเบานะครับ คู่นี้ครับ ราคาเอเชียนแฮนดิแคปนะครับ เปิดมานะฮะเรอัลมาดริดต่อปอปอครับ แล้วขยับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นปอปอลบสิบนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เราไปดูผลงานกันบ้าง ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ในทุกรายการ หก นัดหลังสุดนะฮะ แอตแลนติกบิลเบาทำได้แย่นะครับ ผมแย่กว่าเรอัลมาดริดนะครับ ชนะเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็แพ้อีกห้าครั้งเลยนะครับ ในหกเกมล่าสุดนะครับ ทีนี้มาดูหกเกมล่าสุดของพวกเขาในทุกรายการนะครับ แอตแลนติกบิลเบานะครับ ชนะสามเสมอสอง แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนเรอัลมาดริดนะครับ ชนะสามเสมอสาม ยังไม่แพ้ใครฮะ มาดูเทรนด์กันบ้างครับ เทรนด์ที่ฝรั่งเขาติดกันหรือว่าแนวโน้มนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ แอตแลนติกบิลเบานะครับ ชนะเพียงแค่หนึ่งนัดจากเจ็ดนัดล่าสุดในศึกโคปาเดเลนะครับ อันที่สอง แอตแลนติกบิลเบาเนี่ยทำประตูเฉลี่ยสองประตูในเกมที่ สองประตูในเกมโคปาเดเลนะครับ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยการยิงประตูของเขาเนี่ยอยู่ที่สองลูกนะครับ ในช่วงเวลาที่เขาลงฟาดแข้งในศึกโคปาเดเลนะครับ อันที่สามครับ แอตแลนติกบิลเบาเนี่ยเสียประตูเฉลี่ยสองประตูในเกมเหย้านะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าเขาเล่นในบ้านเนี่ย เขาจะมีค่าเฉลี่ยในการเสียประตูที่สองประตูในเกมเหย้าทุกนัดนะครับ เฉพาะในศึกโคปาเดเลนะฮะ ทีนี้ดูสภาพความพร้อมของทีมกันบ้างครับ สองทีมนี้ครับ สภาพความพร้อมเป็นอย่างไรนี่ฮะ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ แอตแลนติกบิลเบานะครับ พวกเขาเนี่ย ผ่านบาซ่ามานะครับ ในรอบที่แล้วจากการดวลจุดโทษนะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้ครับ มั่นใจแน่นอนนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานอูไนเวเซดอร์นะครับ แค่รายเดียว การจัดทัพเนี่ยน่าจะมาในชุดใหญ่ฮะ ระบบการเล่น สี่ สี่ สอง มีแนวรุกก็คือ อินยากิวิลเลียม จะยืนล่าตะข่ายคู่กับออยฮันซานเคส แล้วก็จะมีอเล็กซ์เบเลนเก้ แล้วก็อีเก้มูเนอินเนี่ยคอยขึ้นเกมทางด้านริมเส้นให้นะครับ ทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับเก็บชัยมาสี่นัดรวดทุกรายการครับ แต่ว่าเป็นการชนะในช่วงต่อเวลาถึงสองนัดด้วยกันนะฮะในขณะที่ความพร้อมเนี่ย ยังไม่สามารถใช้งานพวกเคซุส บาเยโค ยังไม่สามารถยังไม่สามารถใช้งาน แฟกลองเมนดี้นะครับคาริมเบนเซม่า มาเรโนดีอาร์สเนี่ยพวกนี้ก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นการจัดทัพในเซตเดิมๆครับในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ แดนกลางก็ที่คุ้นหูคุ้นตากันก็มีโทนี่โครส ลูก้าโมดิชนะครับคาเซมิโร่นะครับซึ่งเป็นสามตัวเก๋านะครับแล้วก็จะใช้ลูก้าโยวิชเป็นหน้าเป้านะครับ ทัศนะของเซียนหมีนะครับแอตแลนติกบิลเบาเนี่ยหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาคืนเรอัลมาดริดอยู่นะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะพ่ายแพ้ให้กับลูกทีมของอันเช่เนี่ยนะฮะในศึกสเปนิชซูเปอร์คัพนะครับนัดชิงชนะเลิศเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะครับ การพบกันในครั้งนี้เนี่ย นับว่าโอกาสที่แอตเลติกบิลเบาจะได้ลุ้นเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าพวกเขาได้ ได้ตัวผู้เล่นที่ทยอยกันกลับมาจากอาการบาดเจ็บนะครับอย่างเช่นพวกเยเล่อันบาเลส โออีฮานซานเซสแล้วก็พวกออสการ์เดมากอสนะครับพวกนี้พวกจะกลับมาช่วยทีมได้นะครับ รวมไปถึงฮะอีเคมูเนอินนะครับ หายจากอาการโควิดแล้วนะครับพร้อม comeback ลงสนามแน่นอนนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับทางเรอัลมาดริดนะครับที่ ฟอร์มตอนนี้เนี่ยช่วงหลังแผ่วๆนิดสักนิดหนึ่งนะฮะ ทำได้แค่เสมอเอลเช่ในบ้านมาแค่สองประตูต่อสองนะครับ ในการจัดทัพเกมนี้เนี่ยก็จะไม่มีตัวหลักอย่างพวกคาเซมิโร่ วินิซิอุสจูเนียร์โรดิโก เฟเดริโก บาลเบเด้เนี่ยก็ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติบราซิลอยู่นะครับคุณภาพในแดนกลางและก็แนวรุกเนี่ยจะ drop ลงไปเล็กน้อยนะครับ ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างคาริมเบนเซม่ายังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่นะครับจะต้องเลือกใช้งานลูก้าโยวิชแทนนะครับเป็นหัวหอกแทนไปก่อนนะครับ ผมมองว่าราคาเรอัลมาดริดเนี่ยเปิดมาต่อปอปอแบบนี้นะครับ แอตแลนติกบิลเบาเนี่ยอยู่ในช่วงมั่นใจกว่านะครับเพราะว่าเพิ่งตบทีมบาร์เซโลนามานะครับ ไม่น่าแพ้ครับนัดนี้นะครับทีมอย่างแอตแลนติกบิลเบานะครับผมคิดว่าน่าจะยันเสมอได้ในเวลานะครับผมคิดว่ายันเสมอไหวนะฮะเพราะฉะนั้นเชียนเซียนหมีชี้ทีเด็ดครับ คู่นี้ลองแอตแลนติกบิลเบานะครับ <coughs> จบไปสำหรับการวิเคราะห์เกมนะครับสองคู่นะฮะผมจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่แรกนะครับผมเลอัลโซเซียดัดนะครับเจอกับเลอัลเบติสนะครับคู่นี้เซียนหมีชี้ทีเด็ดให้ลองเลอัลเบติสนะครับ คู่ที่สองนะครับ แอตแลนติกบิลเบานะครับเจอกับเลอัลมาดริดนะครับ คู่นี้เซียนหมีชี้ทีเด็ดให้ลองแอตแลนติกบิลเบานะครับ เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งค่าแจ้งเตือนช่องทาง YouTube Channel เซียนหมีทุบโต๊ะของเรานะครับ วันนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ